สำเนาบัตรประชาชน ใบแจ้งหนี้ ข้อมูลส่วนตัวที่ต้องปกปิด เพราะหากรั่วไหลออกไปอาจถูกมิจฉาชีพนำข้อมูลเหล่านี้มาทำร้ายเรามาร่วมสร้างความเข้าใจ เรียนรู้และป้องกันภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 เตือนระวังโมเดลลิ่งเก๊หลอกพริตตี้ถ่ายโป๊ขายออนไลน์
เขาจะเปิดเพจขึ้นมาหรือใช้บัญชีอวตารแล้วก็พยายามทำให้เห็นว่าเป็นโมเดลลิ่งจริงๆ จากนั้นเนี่ยก็จะติดต่อเหยื่อ นะครับติดต่อเหยื่อที่รับงานถ่ายแบบอะไรต่างๆ ทั้งพริตตี้หรือเน็ตไอดอลก็มีการพูดคุยผ่านทาง Facebook Messenger พูดคุยเสร็จเนี่ยก็จะอ้างละขอดูสัดส่วนก็โดยเสนอราคาการจ้างที่แพงขอให้เปิดหน้าอกให้ดู จากนั้นเนี่ยมันก็จะปิดจะบล็อก แล้วก็นำภาพเหล่านี้ไปขาย
อันดับที่ 4 7 สิ่งห้ามโพสต์บนโซเชียลเสี่ยงภัยไซเบอร์ ต่อไปนี้คือ 7 สิ่งห้ามโพสต์บนโซเชียลเสี่ยงภัยไซเบอร์ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. บัตรเครดิตเดบิต หรือบัตรนักเรียนนักศึกษา 3. ใบแจ้งหนี้ บิลค่าน้ำค่าไฟ 4. สิ่งที่ถูกทำซ้ำขึ้นมาได้ อย่างเช่น ลายนิ้วมือ บางคนถ่ายรูปท่าชู 2 นิ้ว หรือท่ากดไลค์ 5. ตั๋วเครื่องบิน 6. หนังสือเดินทาง และ 7 อย่าโพสต์ status แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะไปไหนหรืออยู่บ้านก็ให้ระวังการบอกให้โลกรู้ว่าอยู่ที่ไหนกันบ้าง อันดับที่ 3 ชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์ตอนไม่ต้องสงสัย โจรรู้ข้อมูลส่วนตัวของเราได้ไง เจาะลึก Personal Data Leak
นะ personal data leak มันคือข้อมูลส่วนตัวเรารั่วออกไปทำให้แฮกเกอร์หรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยเขาสามารถเอากลับมาอ้างอิงมา attack โจมตีเราได้ ทุกคนเวลาถูกอ้างอิงมาโทรมาแก๊ง call center ก็ถามคำถามเดียวหมด เขารู้เบอร์เราได้ยังไง คือเขารู้เรื่องส่วนตัวของผมหรือหนูเนี่ยได้อย่างไร พอเขาอ้างมาอย่างเงี้ย ฟังแล้วมันน่าเชื่อถือเราก็เข้าใจว่าเรากำลังคุยกับคนที่น่าเชื่อถืออยู่ เลิกคิด ไม่ต้องถามแล้วว่าเขา
ครับ
ได้ข้อมูลเรามาได้ยังไงจากไหน มันรั่วแน่นอน ชื่อนามสกุลไปแล้ว
อืม
อีเมลไปแล้ว เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว ต้องเตรียมการไว้ก่อนไหนๆมันรั่วแล้วก็รั่วไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าวันไหนมันมีคนโทรมาแล้วอ้างอิงนู่นนี่นั่นเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันรู้ข้อมูลเราเยอะมากเนี่ยเราต้อง
อืม อืม
assume ไว้ก่อนว่ามันเป็นโจร
อันดับที่ 2 5 คำถามเมื่อข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล
รั่วไปได้ยังไง ทำยังไงไม่ให้รั่ว หรือว่ารั่วไปแล้วต้องเตรียมตัวยังไง คือสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนจะมีคำถาม มันรั่ว 100%เราไม่สามารถจะ protect ข้อมูลเราไม่ให้รั่วไม่ได้ เราต้องไปคำถามต่อไปว่าเฮ้ยถ้าเรารั่วอย่างนี้แล้วเราทำไง มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะสมัครอะไรในมือถือกรอกอะไรในเว็บเนี่ยหน่วยงานที่เราดีลอยู่เนี่ยเขามี security ระดับยังไง ถ้าเราเห็นว่ามันดูก้องแก๊งมันดูไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเราไม่เอาดีกว่าเราบอกว่าเราไปสมัครที่อื่นเราไม่ให้ได้ไหมใจแข็งนิดนึง
อืม
เวลารั่วเนี่ยเขาต้องเอาข้อมูลเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายถูกไหม เขาต้องมาโจมตีเรา เช่นส่ง message มาให้เรากด
อา
phishing ให้เราหลงไปโอนเงิน หลงไปอะไรไปสมัครนู่นไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหม แค่เราเห็นว่าโอ้ยเนี่ยโจรแน่เราไม่อ่านเราไม่สนใจเนี่ยก็จบละ ตัดกิเลสไม่กลัวไม่โลภจบเลย ไม่มีปัญหา อันนี้เราอยู่กับมันได้
และอันดับที่ 1 5 เคล็ดไม่ลับใช้สำเนาบัตรประชาชนให้ปลอดภัย 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ตำแหน่งไหน ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น และนี่คือ 5 คลิปภัยไซเบอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เมื่อเราส่งอะไรออกไปแล้วไปอยู่บนที่สาธารณะ เราก็ควรตระหนักไว้เสมอว่าอาจมีใครก็ได้ สามารถคัดลอกปลอมแปลง ดังนั้นควรตั้งสติก่อนจะโพสต์สิ่งใด ๆ นะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา @sureandshare
ชัวร์ก่อนแชร์ ตั้งสติ ตรวจสอบ ตริตรอง
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม